สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยความรักกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่นีจะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการที่นีไปดูหนัง Netflix มาค่ะ แล้วนีก็ได้แรงบันดาลใจระหว่างดู แล้วนีคิดว่านีจะจับประเด็นนี้แหละขึ้นมา นี่เคยพูดใน EP ก่อนๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการไม่ได้มาซึ่งบางอย่างปกป้องหายนะของเราเสมอ ซึ่งตอนนั้นนะคะนี่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการที่เราอะค่ะสูญเสียบางอย่างเราไม่ต้องเสียใจ เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้บางอย่างอะ มันจะมีบางอย่างที่เราได้แล้วมันจะดีกว่าเสมอ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เช่นกันค่ะที่นี่ไปดูก็คือ The Good Doctor นะคะ เป็นหนังที่เกี่ยวกับคุณหมอค่ะที่เป็นออทิสติกนะคะ แล้วคุณหมอค่ะจะมีความสามารถพิเศษในการที่จะมองเคสกรณีศึกษาต่างๆอ่ะทะลุปรุโปร่งมากกว่าคุณหมอทั่วๆไปทำให้มันเป็นเรื่องราวแต่ละเคสในการรักษาค่ะให้มีเรื่องที่จะสนุกแล้วก็มีเรื่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการที่จะรักษาด้วยแต่เหนือสิ่งอื่นใดอะค่ะนี่ก็ไม่ได้ดูในรายละเอียดตรงนั้นมากมายแต่สิ่งที่นีระหว่างที่นีดูอะสิ่งที่ได้เป็นแรงบันดาลใจแล้วปิ้งขึ้นมาในสมองก็คือ นีโชคดีจังที่ครั้งหนึ่งนีเคยไปสอบหมอแล้วนีสอบไม่ติดอะค่ะ ซึ่ง คำนี้ค่ะ พอคิดเสร็จอะนี่ก็คิดถึงคำของพี่แป๋วบอกว่าการไม่ได้มาซึ่งบางอย่างปกป้องหายนะของเราเสมอ นี่โชคดียังไงที่นีสอบไม่ติดหมอนะคะเดี๋ยวนี่จะเล่าให้ฟังนะเพราะว่า นี่อะค่ะเคยไปสอบหมอเคยไปสอบตอนนั้นเป็นแพทย์มหิดลแล้วก็ สอบต่างๆอะค่ะที่เกี่ยวกับหมออะนี่ไปสอบไว้ตอนที่เราจะเรียนจบม.6 แล้วเราต้องไปเอนทรานซ์อะก็จะไปหาสอบในสิ่งที่อยากเรียนนี่เลือกอาชีพหมอจริงๆแล้วเหตุผลที่นี่เลือกคือนี่อยากจะช่วยเหลือผู้คนแล้วนี่ก็มองว่าอาชีพหมอเป็นอาชีพที่ มันต้องทำหน้าที่ด้วยแล้วมันได้ช่วยเหลือผู้คนด้วยแล้วก็เป็นการช่วยเหลือผู้คนโดยตรงอะค่ะโดยที่ไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องอะไรเลยคือสามารถช่วยได้เลยอะค่ะมันคงจะมีความสุขที่เราได้ทำ แต่พอมาดูหนังเรื่องนี้ค่ะ ในสิ่งที่นี่กำลังนั่งดูอยู่ อยู่ๆนี่ก็คิดว่าว้าโชคดีจังเลยที่วันนั้นนี่สอบไม่ติดเพราะอะไรนะคะ เพราะในเนื้อเรื่องอะค่ะ มันมีเรื่องราวต่างๆที่เป็นกรณีศึกษาการที่เป็นคุณหมออะค่ะเราไม่ได้มีหน้าที่แค่จะต้องดูแลร่างกายของเขาเท่านั้นแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ การดูแลจิตใจของผู้ป่วยแล้วก็การดูแลจิตใจของ ญาติของผู้ป่วยด้วยอะค่ะและนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ เนื้อเรื่องตัวนี้มันทำให้เกิดการสะเทือนใจในกรณีที่คุณหมออะค่ะเอาใจไปผูกพันกับคนป่วยหมายถึงว่าการรักษานานๆไปอะค่ะแล้วมันทำให้เขาอะผูกพันกันเสมือนญาติและถ้าวันหนึ่งอะค่ะเขาล้มหายตายจากทั้งๆที่เขาไม่ใช่ญาติแต่ความผูกพันนั้นก็ทำให้คุณหมอเจ็บปวดไม่น้อยเหมือนกัน หรือแม้แต่การที่เด็กๆเข้ามารักษาซึ่งเรามองว่าเขาน่าจะมีอนาคตที่ไกลแต่ท้ายที่สุดเขาต้องตายอะค่ะ คุณหมอก็เจ็บปวดอีกเช่นเคย หรือแม้แต่ในกรณีที่ญาติของผู้ป่วยอะค่ะมักจะมีเรื่องราวดราม่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะตอนที่มีชีวิตอยู่แล้วไม่ได้ดูแลกันแล้วมาเจอกันตอนสุดท้ายอยู่ณที่โรงพยาบาลนะคะ ซึ่งคุณหมอจะต้องดูแลทั้งหมดเลย นอกจากจะเป็นหมอผ่าตัดแล้วต้องดูแลหัวใจของทุกคนที่อยู่รอบตัวมันทำให้นีคิดว่า นีคงไม่ได้มีจิตใจที่เข้มแข็งขนาดที่จะต้อง ไปดูแลหัวใจเขาได้ขนาดนั้นนะคะ คือถ้ามีคนป่วยถ้าสมมติว่านีเป็นหมอแล้วมีคนป่วยจริงๆนีคิดว่านีคงรู้สึกแย่ค่ะถ้าเขาจะตายจากเราหรือแม้แต่การที่เราไม่สามารถที่จะดูแลบางเคสได้อะค่ะ มันทำให้ คุณหมอค่ะอยู่ในภาวะที่แบบลำบากใจที่จะทำอย่างมันมีกรณีหนึ่งใช่ไหมคะที่ ผู้ป่วยขอให้ฉีดยาให้ตายก็คือภาษาหมอก็คือเรียกว่าการุณยฆาตนะคะคือถ้าเขายอมตายเราสามารถที่จะฉีดยาให้เขาตายถ้าเขาทรมานจากบาดแผลหรือเขาทรมานจากการที่เขาใช้ชีวิตอะค่ะซึ่งในกรณีนี้คือคุณหมอมองว่าเขาน่าจะมีชีวิตที่ดีได้คุณหมอมองว่าเขาน่าจะรอดได้แต่เขาเลือกที่จะตายเพราะเขาโดดเดี่ยวอะค่ะ แล้วถ้าเป็นนีที่ต้องฉีดหรือต้องทำให้เขาตายอันนี้คิดว่านี่คงไม่มีความสุขนะตรงนั้นถึงแม้มันจะเป็นหน้าที่อะค่ะ แล้วความคิดเนี้ยมันก็แวบขึ้นมาว่าโชคดีจัง และสิ่งที่ตามมาก็คือการไม่ได้มาซึ่งบางอย่างปกป้องหายนะเสมอนั่นหมายถึงว่าการที่นีไม่ได้ไปทำอาชีพหมออะค่ะมันเป็นการปกป้องตัวนี้ได้อย่างดีและปกป้องจิตใจนีได้อย่างดีเพราะท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ หลังจากที่นีไม่ได้เรียนตรงเนี้ยนีก็ไปอีกสาขาหนึ่งแต่หลังจากที่นีเรียนจบมานีก็ได้ทำในสิ่งที่นีรักอยู่ดีได้ตั้งใจได้เรียนจิตวิทยาได้เรียนอะไรที่ไป take course เอาคือ ไปเรียนเป็นคอร์สเอาโดยที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องเรียนให้จบปริญญาก็ได้อะค่ะแล้วมันก็ทำให้นีสามารถดูแลตัวเองได้จากคนคนหนึ่งที่ อ่อนแอคนคนหนึ่งที่ไม่เคยมีความสุขเลยคนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตไม่เคยเป็นเลยอะค่ะจนกระทั่งจิตวิทยาก็สามารถช่วยนีฟื้นฟูสภาพจิตใจฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่ของนีให้นีมีความสุขและให้นีกล้าที่จะออกมาทำอยู่ตรงนี้ค่ะนีไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่นีทำมันจะทำให้คนอื่นมีความสุขแค่ไหนนีจะสามารถช่วยคนได้แค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่นีรู้ก็คือสิ่งที่นีพัฒนาตัวเองอะค่ะ มันทำให้คนรอบข้างอะ สามารถมีความสุขโดยที่นีไม่เป็นภาระของเขาอะค่ะ การที่เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้พ่อกับแม่ก็ไม่ต้องห่วงหรือแม้แต่คนรอบกายของเราอะค่ะเขาก็จะไม่มองว่าเราเป็นภาระเพราะเราสามารถดูแลตัวเองได้และที่สำคัญคือในสิ่งที่เรารู้ในสิ่งที่ เราไปศึกษามาอย่างน้อยที่สุดอะนี่สามารถจะไปหยิบยื่นให้คนใกล้ตัวหรือใครบางคนนะคะที่เขาสามารถที่จะรับสารนี้ได้มันทำให้เขามีความสุขและทำให้เขายิ้มได้หรือข้ามปัญหาในบางกรณี ซึ่งหน้าที่ตรงนี้ค่ะนี่ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องไปรักษาในโรงพยาบาล มันทำให้นี่เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วชีวิตของคนเราอะค่ะความเหมาะสมในแต่ละคนอะ มันมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว เราไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบ ต้องได้ในสิ่งนี้ต้องเป็นหมอนะถึงทำได้อะค่ะ ไม่ใช่ ท้ายที่สุดแล้วชีวิตของเรา ถ้าเป้าหมายเราสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวมันชัดเจนมากพอ ต่อให้ต้องเดินอ้อมภูเขา มันจะกลับมาที่จุดที่เราตั้งเป้าอยู่ดีค่ะ ว่าการได้ช่วยเหลือผู้คน การได้ดูแลผู้คนรอบข้าง และการทำให้ผู้คนยิ้มไม่มีความสุข มันคือเป้าหมายของนีโดยที่ นีไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเป็นหมอ และต้องไปรับสภาพของการที่แบบ ลำบากใจในการต้องไปทำการุณยฆาต การที่ต้องมีเรื่องตื่นเต้นตลอดเวลาในเคสที่ผ่าตัดแล้วเขาไม่หายใจ หรือว่าการที่เราไปผูกพันกับคนป่วย หรือผูกพันกับเด็กอะค่ะ แล้วมันทำให้เราไม่มีความสุขกับการที่ถ้าวันหนึ่งเขาต้องล้มหายตายจาก ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ มันทำให้นีรู้สึกว่าการมองไปข้างหน้า มันทำให้เราเห็นว่า โอเค ถ้าวันหนึ่งที่นีตั้งใจทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จอะ มันไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะสิ่งนั้นมันจะไม่ใช่ของนี และมันจะมีสิ่งอื่นนะคะ ที่มาทดแทนเราเสมอ และท้ายที่สุดเราจะไปเป้าหมายในสิ่งที่เราตั้งอยู่ดี อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นีได้จากการที่เราไปดูหนัง Netflix ลองไปดูก็ได้นะคะ สนุกมากด้วยหนังเรื่องนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่นีได้จากเรื่องนี้ก็คือ การที่เรามีชีวิตอยู่แล้วเราดูแลคนรอบข้างอะค่ะ ให้ดูแลณวันนี้ อย่าไปดูแลตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาล หรือตอนวันที่เขาอะค่ะ จะสิ้นลมหายใจ เพราะณวันนั้นนะคะ มันจะเกิดคำว่ารู้งี้ ทำให้ดีกว่านี้ หรือการที่เราได้ทำในสิ่งดีๆ เพื่อคนปัจจุบันนะคะณอยู่ปัจจุบันอะ นี่ก็มองว่าดีกว่าที่เราจะไปเคาะโลงให้เขามากินข้าว ฝากดูแลคนรัก และฝากดูแลคนรอบข้างของคุณให้ดี เพราะณวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณ อาจจะคือคนที่นั่งข้างๆคุณก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่นีได้จากการดูหนังเรื่องนึงอะค่ะ ถ้ายังไงมันส่งถึงใครแล้วมันทำให้เขามีความสุขและสามารถยิ้มได้นี้จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ ชิตาเพจค่ะ เผื่อไปถึงใครสักคนและทำให้เขามีความสุขขึ้น จะขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ